งั้นแปลว่าของอาเบโดนี่น่าจะเป็นอีเวนต์แน่เลย นี่ไง เสียงมาแล้ว
เอ้ยเขาเขาพูดถึงแม่ด้วยตะเกียนะมาเทอร์โค
มาปั๊บ ใช่ใช่
ใช่
อุ๊ย มาแล้ว อะไร
ปัญหาคืออาบิโดคนไหนที่มา
จริง
เอ้ย อะไรล่ะเมื่อกี้
เอ๊ะ
อ้าว
อะไรน่ะ
พลังภาค คนปกติอะ
เฮ้ย มอนโดนในนี้บุกแล้ว อบิส
想像してたよりも
เอาแล้ว อบิสลามมาถึงมอนแล้วฮะ
อุ๊ย กลับมามอนแต่จริงอะ ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ย
อุ๊ยสองคนนี้ เดี๋ยว
ย้อนรอยเนี่ย
โอ้โห มีการอะไรเนี่ย
โอ้วิภาษาอาบิโด
ขึ้นส่งขึ้นศาลเดี๋ยวขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรกันครับพี่
นั่น ตึงอีกแล้วจ้า อาเบโดตัวไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ผู้ร้ายอะไอ้ยตัวใครอ่ะ
อุ๊ย
ฮะ
อุ๊ยตัวละครใหม่ตัวละครใหม่
เฮ้ย น้องที่อยู่ในเงาหรือเปล่า
น้องคนนั้นน้องน้องตัวละครใหม่แน่เลย ดีๆก็โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น
อ้าวอลิสก็มา
ทีม ทีมแม่มดเหรอทีมแม่มดเหรอ
อลิสก็มาใช่
โกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห โอ้ my god
เฮ้ย เสียงแปลกๆ
อันนี้ใครอ่ะ
เสียงไม่คุ้นเลย
อุ๊ยสภาเหรอ
โอ้โห
โอ้โหโอ้อะไรเนี่ยโอ้ my god
แปลงร่างได้
อันนี้จะบอสใหม่เลย
โอ้โห
โอ้โห
ขนาดนี้
โอ้โห
เชดเอาไปโดเอาจริง โดนพิพากษา
คือแบบมีความเชื่อมโยงเรโมลงเรโมเรียอะไรกันด้วยโอ้โหฉ่ำเกินดีดิ้วเปาะ
โอ้โห
โอ้จุ้ม
เอาวะ เอาไปโดโชว์พลังวะ รอก่อนบาบาทอส
หืมบาบาทอส
เฮ้ย วาก้าเอ้ย
เฮ้ย วากามา
เมื่อกี้เสียงเอ้ยเสียงวาก้า
เฮ้ยชื่อมา
เมื่อกี้เสียงวาก้า
เสียง